อยาจะนุลายวันนี้เป็นวันที่สองคมนาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าแต่ว่าเป็นวันแนะนำกรรมฐานวันที่สามวันนี้ก็ไม่ไม่ขอพูดเรื่องยาวๆจะขอแนะนำเฉพาเรื่องสั้นๆเอาวิธีปฏิบัติของท่านปฏิบัติมาแล้วแล้วก็สำเร็จแล้วมาแนะนำกับท่านคือขอย้อนเรื่องเก่า ตัธตะวันต้นเพราะคนเราที่เกิดมาในโลกนี้มีสี่แบบหนึ่งสุงวิปต,วติกริโยปกติกติงโยมีบารมีเต็มและมีปัญญามากมีความเฉลี่ตลาดมากฟังแค่หัวข้อก็เข้าใจไม่ตอ้องอธิบายแล่ก็รุุมากผลสองวิปติกันโยมีบารมีเต็มแต่ว่ามีปัญญาน้อยไปหน่อย ฟังแค่หัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจ,จึงจะไม่รู้มาผลสามหน่วย,ยะถ้าวันนี้สามไม่เข้าถึงใตสนาคมได้สี่ประทับประมะัวนน้ตรลงอวิชมิใหม่ไมความาพูดที่สี่ีิสอนไม่ได้เอาดีไม่ได้ก็มีความจาเป็นต้องลงอบายภูมิในการแนะนําวันนี้ก็จะแนะนําเฉพาะพวกทั้งสามพวกคือว่า เพือ่อเอ่อกติเป็นโยีย่ในยะในการปฏิบัติขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านพุทธบริษัทก็ดีอาตมาเองก็ดีเอ้อคนอื่นก็ดีใหม่ใหม่ไม่ไมมจะเกาะตำราติดแล้วเกาะตำราก็เกาะแต่เฉพาะตำราไม่รู้จักแกะตำราคือไม่สร้างความเข้าใจใน,นตำรา ซื้อตำราเป็นแบบตำราที่มีความสำคัญีเขาจําเป็นต้องเขียนละเอียดหลายแบบเพราะว่าเขาเกรงเราจะไม่เข้าใจ <c oughs> แต่ความจริงถ้าเข้าใจในตำราแล้วก็ไม่มีอะไรมากอย่างคําว่าอริยสัจอริยสัจก็มีสี่อย่างคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้านักปฏิบัติปฏิบัติไม่เป็นน ตัวนักก่อตำรากอดตำราไม่เป็นนักจักแกะตำราก็ต้องใช้คำอธิบายทั้งสี่อย่างคือทั้งทุกข์้งสมุทัยทันิโรธมรักถ้ามีปัญญาพอสมควรก็แกะเอาไว้แต่สองคือทุกข์กบสมุทัยถ้ามีปัญญาดีมากแกะอย่างเดียวคือทุกข์ตัวเดียวฉะนั้นการถือตำราเป็นของดีแต่ว่าให้รู้จักแกะตำรามาใช้ ก็ส่วนใหญ่ไม่รู้จักแกตจัรายในการปฏิบัติที่ไม่มีผลให้การปฏิบัติก็ยากแค่จะเป็นระโสดาบันนิดเดียวเอาคิดโน่นคิดนี่หยิบไปหยิบโน่นหยู่นี่มาผสมกันคนในที่สุดไม่สามารถจะทําได้ไอคำว่ายานนะไม่รู้เป็นยังไงฮะเอายานโน่นมองยานนี่มองหยิบโน่นมองหยู่นี่บ้างไอความันเพระโสดาบันน่ะมีนิดเดียว แค่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตับมีสินห้าบริสุทธิ์ที่ต้องการปฏิพันธ์เป็นอารมณ์ก็มีเท่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่พระเจ้ากันทรงตรัสอภิโสดาบันฑรดีพระสิทธ,ธาคามีดีเป็นผู้มีอธิศินคือมีสินบริสุทธิ์ถ้านาคามีเป็นผู้มีอธิจิตคือจิตตั้งมัน่นถ้าพระรหัน มีปัญญาเป็นใหญ่กระรวความวากายปฏิบัติของเราทุกคนก็ม่ต้องใช้อารมณ์มากถ้าปฏิบัติเพื่อการมรรคผลให้ถือตัวอย่างเป็นสำคัญชอบใจของใครปฏิบัติต,ตามนั้นอย่างสมมติว่าเราจะเอาแค่เบาๆอย่างพวกเนยยะพวกเนยยะไนี่เข้าถึงไตนาคมก็เอาตัวอย่างมัตตจุณลีเทพบด ซึ่งท่านทําน้อยแต่ว่ามีผลใหญ่ <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มีพุทธ,ธานุสิต์นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็แล้วก็ใช้เวลาแค่นิดหน่อยแค่เวลาป่วยขณะที่ป่วยหนักไม่สามารถจะรักษาตัวเองได้พ <c oughs> ่อแม่ไม่เป็นที่พึ่งได้รัดผลักไปเป็นที่พึ่งได้ <c oughs> ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าพระเ,เจ้ามาช่วยหายป่วยขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเองก็ตายจากความเป็นคนได้เกิดเป็นเป็นเทวดาบนสวรรค์้นเดาดึงเทวโลกพีมันต้องคาไป่ได้อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบัณิวาลทนนี้อาศัยที่มีพุทธ,ธานตุตตร์ขนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่เขาถือว่ามีพุทธ,ธานุตตร์คำสารไว้ประจําใจ ในเมื่อเราเคารพพระพุทธเจ้านับถือพระเจ้าเราก็ไม่พ้นพระเจ้าอีกในเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศจ้าพระเจ้าอีกครั้งเดียวเป็นโสดาบันอันนี้พุทธานุตตเป็นยังไงก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็ใช้ำคำวําคำภาวนาพุโทโธจะใช้เวลาไหนก็ได้เวลาก่อนนอนก็ได้ตื่นนอนใหม่ๆก็ได้นั่งทํางานทําการอยู่เมื่อเมื่อยละพักผ่อนภาวนาก็ได้ จะเดินไปไหนจะกลัวผีเข้า,าวราวัุโธก็ได้ได้ทุกอย่างถ้าเมื่อไรท่านนึกถึงพุโธนึกก็ถือว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นการเจริญพรรมฐานท่นี้การฝึกอารมณ์มันได้ย่าจงพุทธศจสนส่วนใหญ่มักจะไปบนว่าอารมณ์ไม่ทรงตัวบ้างอารมณ์ไม่สงัดบ้างอย่างนั้นเป็นการคิดมากเกินไป คนที่อารมณ์สัดจริงๆแล้วมีเฉพาะพระหลังึิดไปเท่านั้นถ้าต่ำลงมาจากพระรหลังถ้าถือว่าอารมณ์สนิททรงตัวสนิทไม่ใช่เลยไม่มีอา <c oughs> ตมักยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านคนที่จิตไม่ฟุง้งซ่านเ็เป็นพระอาตมผลไม่เมื่อเราจะไม่เป็นพระรหลังจิตก็ต้องฟุ้งซ่านเป็นของธรรมาดา การที to, <ian ont> ่จะทรงตัวจะทรงให้อารมณ์อยู่เป็นปกติก็ต้องถือใช้เวลาน้อยๆวันหนึ่งถ้าเราสามารถทรงสมาธิได้จริงๆสักห้านาทีและสิบนาทีก็ควรจะพอใจเพราะว่าเวลาที่จิตทรงสมาธิเวลานั้นพระเจ้าถือว่าจิตว่างจากกิเลสผู้พระพุทธเจ้าทรงแต่งตัภาษาที่บุตรภาษาที่บตะโดูก่อนสาธิบุตรบุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่ง ่ขนาดจิตหนึ่งตาถาก็ถือว,ว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌานถ้าเราทําได้ทั้งวันละห้านาทีสิบนาทีก็จะมากกว่านั้นในเมื่อวันหนึ่งเราสามาหม่คุมอารมณ์คําว่าพุทธโธอยู่ในใจก็ดีร,รู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกก็าตามขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกจิตไม่ชิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกถือว่าภาวนากวบหายใจเข้านึกว่าพุทใส่ใจออกโนโท เวลานั้นเราทำไมมาแทรกสักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเวลานั้นที่จิตจะว่างจากกิเลสถ้าทําได้อย่างนี้ทุกครั้งครั้งหนึ่งเราจะอาจจะใช้เวลายี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างถ้าว่าจิตมันว่างจากจิเลสเพียงนาทีหนึ่งสองนาทีเราก็ควรจะพอใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทําไปทุกวันจิตจก็จะเริ่มชินชินต่อรลงคาว่าพุทโธ ชินต่อคำว่าให้ลมหายใจเข้าออกในเมื่อจิตมีอารมณ์ชินจนกระทั่ถงถึงเวลาว่างจิตก็ตน,นึกพุโทโธขึ้นมาในใจเมื่อเราไม่ต้องบังคับหรือว่าถึงเวลาที่เราเคยภาวนาถ้าวันไหนไม่ได้ภาวนาวันนั้นนขาขันใจต้องภาวนาอย่างนี้ถเอว่าจิตสรงชานจิตว่างจะจื่มาก มา่าจิตทรงขนาดชานแบบนี้ถ้าจิตเรายังไม่สะอาดพอไม่ได้มีปสัสนาญาณแล้วเกิดไปทมของง่ายๆนะไม่ยากแต่เป็นการท่าบังเอิญก่อนที่เราจะภาวนาแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเรื่มได้ปสัสนาญาณก่อนเป็นโบราณอาจารย์ก่อนที่ท่านจะสอนให้ทําให้ใช้ปสัสนาญาณขึ้นต้นไม่ใช่สมถะขึ้นต้น แต่อารมณ์จริงๆเป็นสมถะคุมก่อนคำว่าคุมก่อนก็หมายว่าคุมอารมณ์ที่เราจะคิดให้ทรงตัวใหาอยู่ของการทั้งการคิดอั้นแรกก่อนที่จะภาวนาวพระพุทธโธท่านให้คิดในร่างกายว่าร่างกายมันจะไม่ได้ความทุกข์ที่เป็นอริยสัจการเกิดขึ้นมาก็อาจจะมีความทุกข์การที่อยู่ในคันมันดาจะไม่ได้ความทุกข์เพรมีช่องแคบ ร่างกายมันโตขึ้นวันละน้อยละน้อยใหม่ๆมันตัวมันเล็กมัดลูกของแม่ยังกว้างอยู่ก็รู้สึกสบายเมื่อตัวตัวใหญ่มากขึ้นมาแข็งขาเยียดไม่ได้ทนไม่ไหวก็หาทางออกนั่นคือความทุกข์แต่ความทุกข์ในคันมันดาเราไม่ทราบเราไม่รู้พอออกมาจากคันมันดาแล้วมันทบอากาศภายนอกเกิดความหนาวแสบตัวก็ร้องตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้สึกว่าทุกข์ ต่อมาในไม่เป็นช่วยไม่ได้ผู้รรจาระปัสสะก็ถ่ายมาเพื่อนเส้อตัวเราก็ต้องร้องอันนี้มันก็เป็นความทุกข์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้สึกตัวมันต้องทนทุกข์ทั้งๆท,ท,ที่ไม่มีความรู้สึกว่าทุกข์มาน,นานจนกว่าจะช่วยตัวเองได้เมื่อช่วยตัวเองได้ก็มีความทุกข์ข้อหนึ่งมีความหิวความหิวเป็นทุกข์ <c oughs> ความกระหายเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานทุกอย่างเป็นทุกการพัดพลาดจะของรักของชอบใจเป็นทุกความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกทุกว่าเราไม่รู้ว่าตายเราจะไปที่ไหนอันดับแรกใครคิดถึงความทุกข์ก่อนใช้ปัญญาก่อนเมื่อนึกถึงความทุกข์จึงมีความเข้าใจก็คิดต่อไปว่าถ้าเกิดเป็นคนอย่างนี้อีกอีกกี่ชาติแล้วก็ทุกแบบนี้เราจะไม่มีความสุข ถ้าเราตายไปเทวดาหรือพรหมเป็นนางฟ้าเราก็มีความสุขจริงไม่มีทุกข์แต่ถ้าว่าเทวดาหรือนางฟ้าแรือพรหมก็มีเป็นอยู่โั่คราวไม่นานนักก็หมดมบุญรัตนนาบารามีต้องลงกับมาเกิดใหม่ถ้ามาเกิดเป็นคนก็ดีส่วนใหญ่เกิดตายจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็พุ่งตัวลงนรกท้งนี้พระบาปบาป,บาปเก่ามันตามร่างลาน ท่าลงนรกก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขถ้ามาเกิดเป็นคนก็สุขบ้างทุกข์บ้างสุขก็ไม่จริงไอ้ที่เราคิดว่ามันสุขนั่นคือเหตุขอค,ความทุกข์สุขจะมาได้มันเป็นผลของความทุกข์เรว่าสุขจะมาได้ก็าาอาศัยความทุกข์ก่อนอย่างสมมติว่าบรรดาญาโยมบริษัททุกคนอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งบ้านสวยๆใหญ่ๆมีความเป็นสุข แต่เ,เงินเขาเราไม่พอเขาขายด้วยวิธีส่งผ่อนขณะที่ส่งพรอ,อนเขามันเต็มไม่ได้ความทุกข์ก็ต้องหาเงินมาให้พันพอได้มาเป็นสิทธิ์ของต,ว,ตวแล้วก็จะมีความทุกข์บ้านมนรู้จักเก่าบ้านมนรู้จักผุสีไม่รู้จักจางก็ต้องตกแต่งให้มันสวยถ้าสีจางลงไปบ้านไม่สวยใจก็เป็นทุกข์ จะแ,แก้ทุกตัวนี้มันได้ก็ต้องหาเงินมาทานจ้างจ้างทาสีไอ้การหาเงินมาเนี่ยมันก็เป็นทุกข์เป็นความมีความเหนื่อยยากถ้าบ้านมันพุต,ตรงไหนแล้วไปซ่อมมันก็ต้องใช้เงินมันก็เป็นความทุกข์รลงความมาเกิดมาในโลกทุกสิ่งท,ท,ทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเหตุของความสุขทรัพย์สมบัติเป็นเหตุของความทุกข์ทาไมจึงว่าอย่างนั้นคนทุกคนต้องการทรัพย์สมบัติแต่ความจริงคนทุกคนต้องมีสมบัติ ถ้าไม่มีสมบัติมม่ก็ทุก์มากถ้ามีสมบัติก็ทุก์ก็ทุกคนระแบบไม่มีสมบัติเลยทุกกัวจะไม่มีริงถ้ามีสมบัติมากก็ทุกเกรียว่าจะเจ็บไ,ไม่ไหวใช่ไหมให้เขากู้ที่เขาดีดีละพอเขากู้ไปเขาไม่ส่งดอกเบีย้ยบ้างเป็นทุกแล้วก็ส่งมาแล้วแต่ว่าเราก็ไป็นสาวเราก็เกลมย์มาภายในยจะเกิดเจ้าทรัพย์สินนั่ก็เป็นทุก เรืองความเล้วก่อนที่จะภาวนาขอทุกคนคิดถึงความทุกข์งานเกิดก่อนว่าการเกิดสัมมาหนึ่งอันทุกข์เมื่อเกิดเรามองไม่เห็นในการได้สองความป่วยไข่ไม่สบายเรารู้อันนี้เป็นทุกข์ในการได้สามความแก่เข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ในการได้สี่การพัดราจากคองรักของชองบใจก็เป็นทุกข์ในการได้ห้าความตายจะเข้ามาถึงแล้วก็เป็นทุกข์ ถ้าการเกิดเป็นคนเหมันทุกอย่างนี้เราก็เป็นคนจะเกิดต่อไปสิ่งที่เราควรจะเกิดนั่นคือนิพพานนิพพานชาวบ้านชาววัดที่ไหนที่หาว่าูนยนก็เป็นเรื่องของเขาพวกเราที่มีปัญญาพอสมควรก็ปฏิบัติมโนยิทธิคืออวิัญญากันได้เยอะแยะแล้วต่างคนต่างเห็นสวรรค์ต่างคนต่างเห็นธรรมโลกไปมาแล้วต่างคนต่างไปนิพพานมาแล้วต่างคนต่างไปนรกมาแล้ว มันก็เรื่องเรื่องความสงสัยได้ทีนี้เรามีหน้าที่อย่างเดียวว่าเราตายแล้วเราจะไปไหนแล้วก็เลือกที่ไป <c oughs> ถ้าเราอยากจะไปนรก <c oughs> ก็ยายามทําลายสินห้ามให้หมดไปเพราะว่าทำลายสินห้าข <c oughs> ้อนใดข้อนหนึ่งเปจินตกรรมแล้วก็ไม่สร้างส่วนที่เป็นกุศลมามามาหักห้ามมาไขขวางแล้วก็ไปอาบายภูมิบปน,นรกรันแน่ ถ้าว่าถ้ามีความจําเป็นจะต้องไปนรกจะต้องฆ่าสตัตว์ชีวิตแต่ว่าเรามีสิ่งที่เกาะอย่างใดเร่งหนึ่งที่มีความสําคัญกว่านั่นคือพระพุทธเจ้าอย่างสุปฏิติฏฐิเทพบุตรสุปฏิติฏฐิเทพบุตรนั้นทำลายสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเวลาจะตายจริงนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้ามาช่วยตายจากความ,มเ,เป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชันดาบปดำกัเทาวาโลก มนมันทองคำไม่ได้อยู่ทางเทศจะาพระเจ้าจบเดียวเป็นมโสดาบันนี่เท่ากันเลยถ้าเราเป็นคนฉลาดเอาคนแค่สวรรค์ก่อนตอนนี้นะ <c oughs> ถ้าเราเป็นคนฉลาดสักหน่อยหนึ่งก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าบาปเราเว้นไม่ได้บาปบางอย่างบรรดาเจ้าพัทธบริษัทบางคนเว้นไม่ได้นั้งคือบุคนที่ปลูกต้นไม้ปลูกพืชพันธุ์ยาหาร ต้องซื้อยาฆ่าแมาลงฆ่าสัตว์อันนี้มีความจําเป็นพระก็เห็นใจคนคนก็เห็นใจพระในเมื่อมีความจําเป็นอย่างนี้จะยังไงถ้าเราไม่หาสิ่งที่เข้ามาแก้มาค้านมันก็ไปอรบายภูมิกันแน่แล้วก็ต้องหาทางแก้ในสิ่งที่ไง,ไง่ายๆคือหนึ่งศิ้นจะรักษาสิ่บริสุทธิ์ทุกข้อเรารักษาไม่ได้แต่ว่าข้อใดที่รักษาได้พรทรงให้มั่นคง ต่การในสัง,งพะพุทธเจ้ายึดไปเป็นอารมณ์นี่เป็นสําคัญมากอย่าทิ้งพระพุทธเจ้านึกถึงพระพเจ้าทุกวันทุกคืนก็ตื่นขึ้นเช้านึกถึงท่านสักห้านาทีสักสิบนาทีก็พอให้แน่นอนเวลาจะหลับนึกถึงพระพเจ้าสักสีนาทีห้านาทีก็พอเอาให้แน่นอนเป็นประจำหรือว,ว่าคนใดอยู่บ้านชอบบูชาพระบูชาพระนี่มีความสําคัญมาก วชาภาเนี่เป็นการนึกถึง,งพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย็นการเข้าถึงไรสนาคมเกิดที่พึ่งสารได้การพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะมีตัวอย่างหลายคนที่ตายไปแล้วเมื่อต้องการอยากจะทราบว่าเวลานี้เขาไปไหนก็เชิญเข้ามาเมื่อเชิญเข้ามาแล้วถามว่าคุณไปอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่สวรรค์ชะนั้นชะนี้พอถามว่าเวลาจะตายแต่ ก่อนจะตายทําอะไรว่าจะไปสวรรค์ได้ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบบูชาพระถึงเวลาบูชาพระบ้างบางคนชอบปลุกพระปลุกพระคืออรัตนาบารมีพระเอาพระที่คอเนี่ยพอตื่นเช้าเอามือสองมือกระกรกันเช้าไว้ข้างในแลตั้งใจว่านโมตัสสะแปลว่าโตเสร็จหลังจากนั้นนึกถึงระรมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไปที่พึ่งทำอย่างนี้ทุกวันตายแล้วไปสวรรค์ เมื่อไม่นานมานี้ไม่เกินยี่สิบวันมานี้ก็มีคนคนหนึ่งไปหาที่วัดไปถามว่าคุณพ่อตายแล้วไปอยู่ที่ไหนพาะทีอ่อาตมาก็ไม่ได้บอกท่านคนนั้นเพราะว่าเกิเขือบอกก็ขี้เกียจแต่ก็อยากจะรู้ในเมื่อเขาบอกชื่อแล้วนึกถึงนึกถึงใจก็มายืนข้างหน้าถามว่าเวลานี้คุณไปอยู่ที่ไหนเขาตอบว่าเวลานี้ผมอยู่ชั้นยามาครับ ถามว่าจูชันยามาปกติคุณทำอะไรจูชันยากมาได้เพราะปกติผมณทำสมาธิก็าถามว่าสมาธิคุณทำเปดารไหนวเวลาตอนเช้ากับตอนค่ําครับตอนเช้าพมตื่นนอนขึ้นมาก็าผมห้อยสร้อยมีพระอยู่ที่สร้อยหยิบพระมาบนมือแอนาับารมีพระคือคือเรียกว่าปลุกพระแล้วนัาบารมีพระก็ได้ ตอนค่ําก็เกลดอันตรายก็ทําแบบนั a, ้นเหมือนกันอย่างนี้เรียกว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสองเวลาทั้งตอนเช้าและตอนค่ําจิตก็เป็นสมาธิไอ้สมาธิไม่จําเป็นต้องไปนั่งสัตสมาธิสมาธิเฉยๆจะทําแบบไหนก็ได้นั่งแบบไหนก็ได้ถือที่าบของเราถ้าจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเราถือว่าเราทำโนสติจิตนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสตินึกถึงจิตนึกถึงก็ส่งไปสังฆานุสติ เองเขาไปอยู่เช่นยามาได้แต่พอลูกชายถามว่าเวลานี้พ่อเขอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าถ้าคุณอยากรู้ไปฝึกกรรมฐานก็แล้วกันจะให้บอกคุณน่ะไม่บอกไม่เคยประโยชน์ถ้าการบอกคุณคุณก็ไม่หายสงสัยคุณก็ถามด้วยไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณถ้าคุณอยากจะรู้คงไปฝึกกรรมฐานกับเขาในโบสถ์ในวิหารไม่เกินสามวันคุณก็พบกับพ่อคุณได้ ท่านในที่สุดท่านผู้นั้นก็ตัดสินใจวันลงขึ้นไปเปิกรรมฐานเพียงแค่วันแรกก็สามารถไปคุยกับพ่อได้ถ้าทําอย่างนี้บรรดาท่านพระบริษัตวจึงเมว่าเราจะมีบาปอยู่ถ้าเราทําทุกวันจิตไปกุศลทุกวันเวลาก่อนจะตายจิตจะเข้าบาปจะเข้าสิงใจไม่ได้มันจะมีแต่บุญถ้ามีบุญอ,อน่อ,อนๆอย่างนี้แล้วเกิดบนสวรรค์ได้คนที่เกิดบนสวรรค์ถึงมีบุญอย่างอ่อน ท่าน,นี้ถ้าเราทําอย่างนั้นอย่างน้มีจิตมั่นคงเมื่อถึงเวลาต้องทําถึงเวลาต้องทําถ้าไม่ทํามีความลำคาญไม่สบายใจเวลาทําก็จิตหยุดจากนิวรณ์จริงๆไอ้คำว่านิวรณ์ก็หมายความว่าสิ่งที่อกิเลสอยากที่ทำบรรยายถอยหลังมีการบรรยันพระความพอใจในโลกสวยเสียงพระพินหองรสอร่อยสมบัติ่างเพศ ความไม่พอใจความง่วงความหงุ้หงเกินไปความสงสัยเฉพาะเวลาที่อรัตตาพระไม่มีในใจในใจิตของเราเรื่องห้ายอย่างจิตจับอยู่ที่ภาพของพระถ้าจิตจับอยู่ที่ทำภาวนาอย่างนี้ถือว่าจิตว่างจากนิพพานที่เป็นฌานเ <c oughs> มื่อจิตทรงฌานอย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาทั้งสองสามนาทีก็าตามก็ถือว่าใช้ได้ มเมื่อเวลาจะตายจริงๆนี่วรจะไม่โกรใจภาพีิจะปรากฏเ้ืองหน้าก็มีเทวดามีพรหมมีนางฟ้ามีพระเป็นต้นะปรากฏในเมืองหน้าเวลานั้นทุกเวทนาจะไม่มีในเราจิตเราจะพอใจในเทวดานางฟ้าและพรหมและพระในเมื่อเวลาตายลงไปก็ไปเปพรหมเทวจิตเป็นฌานนี่สงขก็มาหน่อยนะอันี้คขาว่าในเวลาก่อนที่เราจะภาวนา เมื่อก่อนจะรัตนาพระก่อนจะบูชาพระถ้าจิตคิดว่าการเกิดมันเป็นทุกขอย่างนี่เราไม่ต้องการมันอีกการเกิดเป็นเทวดาหรือผมเป็นนางฟ้าก็ดีมีความสุขเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมีความทุกข์ใหม่แล้วไม่ต้องการมันอีกเราต้องการมรรคผลอย่างเดียวตั้งใจตรงอย่างนี้เฉพาะมรรคผล หลังจากนั้นก็บูชาพราะรัตนาพราะและภาวนาพุทธโธก็ใช้ได้อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านจะตายเมื่อไรเวลานั้นจิตจะตัดจกกิกิเลสกิเลสทั้งหมดยังไม่เข้ามาสิงใจเพราะว่าการป่วยของท่านมันมีแต่ทุกขเวทนาือที่นอนเสียที่นี่วปที่นั่นมันหาความสุขไม่ได้เวลานั้นความต้องการในร่างกายของเราไม่มี หนึ่งกิเลสสี่ประการหนึ่งความรักในระหว่างเพศไม่มีในเวลาป่วยหนักความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติไม่มีในเวลาป่วยหนักความโกรธคิดจะฆ่าใครไม่มีในเวลาป่วยหนักความหลงในร่างกายไม่มีในเวลาป่วยหนักก็าชื่อว่ากิเลสทั้งสี่ประการไม่สามารถจะส่มใจเราได้ถ้าจิตใจเรามีความใจพอใจในวัตฏิพันฑ์อยู่ถ้าม่คงในก็ติสนาคม เวลาดันอารมณ์ก็จะตัดตจากกิเลสจิตก็ว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสจิตไม่มีความพอใจในร่างกายเราก็เป็นอรหรันต์เมื่อเป็นอรหันต์ก็นิพพานทันทียากไหมเขาแก่ไม่ยากนะการจริงการเป็นอรหันต์นี่เป็นตึแต่ไม่ยากแต่ว่าที่เ,เพราะว่ากเราไม่อยากเป็นอย่างฉันเป็นต้นใช่ไหม ฉันเป็นพระกังหันหมุนไปมันมาเรนี้หมดไม่ไหวแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วการเป็นพระหันแล้วต้องดูที่พระเจ้าทรงสอนสอนอะไรไว้บ้างในมหาเทวสารสูตรทั้งสี่บับแล้วก็ทุกข้อที่องค์เจ้าพระเจ้าทรงสอนตอนท้ายเป็นวิปัสนาญาณตอนต้นเป็นสมถะภาะวนาทุกข้อเหมือนกันหมดให้ดูตอนท้ายตอนท้ายจะตองทายว่าท่านทางไรน จงอย่าสนใจกายภายในหนือร่างกายของเราเองถ้าจงอย่าสนใจกายภายนอกขรือร่างกายคนอื่นและจ่าสนใจทุกๆอย่างในโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอย่าสนใจนี่เป็นอารมณ์อรหันก็ต้องความว่าการเปายไปหาตัดที่ร่างกายตัวเดียวตัดร่างกายใครตัดร่างกายเราไม่ใช่ร่างกายคนอื่น